คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตเหมือนหมุนวนไปโดยไม่รู้ทิศทางบางวันเงินเข้ามาแต่ก็หายไปบางคนจากความยากจนกลับร่ำรวยบางคนจากรุ่งเรืองกลับต้องเผชิญความทุกข์อย่างไม่คาดคิด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือเสียงเตือนจากชะตาและกรรมปลายปี 2568 กำลังจะมาถึงหลวงปู่ศิลาได้ทำนายไว้ชัดเจนว่าพลังบางอย่างจะเคลื่อนไหวเปิดประตูแห่งโชคชะตาและจะส่งผลต่อชีวิตของคุณทันทีคุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญกับความจริงนี้อย่านิ่งเฉยพิมพ์เลขหนึ่งในคอมเมนต์เพื่อประกาศตัวว่าคุณจะไม่ปล่อยให้ชะตากำหนดชีวิตของคุณโดยไม่ทำอะไร นี่ไม่ใช่เพียงคำทำนายธรรมดาแต่เป็นเสียงเตือน จากจักรวาลและกฎแห่งกรรมที่กำลังเรียกคุณให้ตื่นหลายคนอาจรู้สึกกลัวหรือสับสนเมื่อได้ยินแต่ความกลัวนี้ไม่ใช่จุดจบมันคือสัญญาณเตือนให้คุณรีบลงมือเปลี่ยนชีวิตก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปหลวงปู่ศิลาเน้นย้ำว่าทุกการกระทำแม้เพียงเล็กน้อยเช่นใส่บาตรหนึ่งคำช่วยเหลือผู้ยากไร้หนึ่งคนหรือพูดคำดีๆหนึ่งคำจะกลายเป็นเกราะป้องกันภัยและปรับเปลี่ยนพลังงานรอบตัวให้คุณ คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับกรรมของตัวเอง พร้อมหรือยังที่จะเปิดใจรับโชคและบุญที่กำลังไหลเข้ามา หากคุณอยากรอดพ้นจากสิ่งลึกลับที่กำลังจะมาถึงเริ่มต้นจากวันนี้ลงมือทำความดีสร้างบุญรักษาศีลและฝึกสมาธิให้ใจสงบอย่านิ่งเฉยจนปลายปีมาถึงแล้วคุณต้องเผชิญบทเรียนที่รุนแรง นี่คือโอกาสที่จักรวาลมอบให้คุณเพื่อสสางกรรมเก่ารับผลบุญและเปลี่ยนชีวิตจากความทุกข์สู่ความรุ่งเรืองพิมพ์เลขหนึ่งในคอมเมนต์หากคุณพร้อมที่จะไม่ปล่อยให้ชะตากำหนดชีวิตโดยไร้การกระทำและเริ่มสร้างทางรอดของตัวเองตั้งแต่วันนี้ คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนดูเหมือนโชคดีตลอดเวลาเงินทองไหลมาความสำเร็จเข้ามาอย่างง่ายดายในขณะที่บางคนทำงานหนักเท่าไหร่ก็ยังยากจนเจออุปสรรคไม่หยุดสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลจากบุญและกรรมที่แต่ละคนสร้างไว้ผู้ที่มีบุญเก่าหรือสั่งสมบุญใหม่ จะได้รับผลตอบแทนชัดเจนปลายปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่พลังบุญของคุณช่วยเปิดประตูโชคลาภความรุ่งเรืองและความสำเร็จเข้ามาอย่างไม่คาดคิดเหมือนฟ้าที่ประทานโอกาสทองให้กับผู้ที่เตรียมใจและทำความดี ในทางกลับกันผู้ที่ทำบาปหรือไม่เคยสะสมบุญจะต้องเผชิญบทเรียนอันรุนแรงชีวิตอาจถูกพลิกผันแบบไม่ทันตั้งตัวทรัพย์สินสูญหายสุขภาพถดถอยความสัมพันธ์พังทลายนี่คือเงาที่สะท้อนผลของการกระทำในอดีตไม่มีใครหลีกหนีจากมันได้ทุกการกระทำที่ทำไว้แม้เพียงเล็กน้อยจะถูกเปิดเผยเมื่อถึงเวลาปลายปีนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กทุกสิ่งกำลังถูกชี้นำด้วยแรงแห่งกรรม แต่ข่าวดีคือสิ่งเหล่านี้ยังเปลี่ยนแปลงได้หากคุณเริ่มลงมือสร้างบุญและปรับจิตใจให้พร้อมรับสิ่งดีด้วยการทำความดีรักษาศีล และฝึกสมาธินี่คือกุญแจที่จะป้องกันผลร้ายและช่วยให้คุณก้าวสู่เส้นทางแห่งโชคและความรุ่งเรืองหลวงปู่ศิลาย้ำว่าปลายปีนี้เป็นโอกาสทองไม่ใช่เพียงการเตือนแต่เป็นเวลาที่คุณสามารถเลือกชีวิตของตัวเองได้ ดังนั้นคุณจึงต้องถามตัวเองอย่างจริงจังว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะไม่ปล่อยให้กรรมเก่ากำหนดชีวิตคุณโดยไม่ทำอะไร พร้อมหรือยังที่จะสะสมบุญปล่อยวางบาปและสร้างเกราะป้องกันตัวเองก่อนที่เหตุการณ์ใหญ่จะมาถึง เมื่อคุณเริ่มเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วว่าชีวิตของเรานั้น ถูกกำหนดด้วยบุญและกรรมทุกการกระทำไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ล้วนส่งผลต่อชะตาชีวิตทั้งสิ้นปลายปี 2568 ที่กำลังจะมาถึงนี้ จึงเป็นโอกาสสำคัญที่สุดสำหรับทุกคนที่จะพลิกชะตาชีวิตเปลี่ยนจากความทุกข์ความยากลำบากหรือความไม่แน่นอนในชีวิต ให้กลายเป็นช่วงเวลาของความรุ่งเรืองความสำเร็จและความสงบใจหลวงปู่ศิลาได้ให้แนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เพื่อช่วยป้องกันเคราะห์กรรมและดึงดูดโชคลาภผู้ที่นำแนวทางนี้ไปปฏิบัติไม่เพียงรอดพ้นจากภัย ยอแต่ยังสามารถสะสมผลบุญและพลังบวกที่จะส่งผลต่อชีวิตของคุณไปตลอดทั้งปีและตลอดไป อันดับแรกคือการสร้างบุญกุศลหลวงปู่ศิลาเน้นย้ำว่าการทำบุญไม่จำเป็นต้องใหญ่โตหรือยุ่งยาก แม้เพียงการทำดีเล็กๆ ก็มีผลยิ่งใหญ่ ต่อชีวิตของคุณเช่นการใส่บาตรข้าวหนึ่งคำให้แก่พระสงฆ์การช่วยเหลือผู้ยากไร้ หรือผู้ตกทุกข์ได้ยากการยื่นมือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างจริงใจ หรือแม้แต่รอยยิ้ม และคำพูดดีๆที่ส่งออกไปให้ผู้อื่นสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นเกราะป้องกันภัย ทางกรรมช่วยลดผลร้ายจากกรรมเดิม และเปิดโอกาสให้โชคลาภบุญกุศลที่คุณสร้างไม่สูญเปล่า แต่จะกลับมาช่วยเสริมชีวิตให้มั่นคง ต่อมาคือการรักษาศีล และละเว้นจากการทำบาปการละเว้นจากการพูดจาไม่ดีการกระทำที่เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์หรือความโลภความโกรธและความหลงในใจจะช่วยให้คุณไม่สร้างเหตุร้ายซ้ำเติมตัวเองหลวงปู่ศิลาชี้ว่าศีลคือกรอบป้องกันตัวเองจากเคราะห์กรรมการรักษาศีลไม่ใช่เพียงการทำตามกฎเท่านั้นแต่เป็นการสร้างชีวิตให้มั่นคงและสงบภายในการมีศีลเป็นพื้นฐานชีวิตจะทำให้คุณสามารถเผชิญกับความยากลำบากได้ด้วยจิตใจที่สงบ สิ่งสำคัญต่อมาคือสมาธิและการภาวนาเมื่อใจของคุณสงบเหมือนทะเลที่ไร้คลื่นลมแม้พายุแห่งเคราะห์กรรมจะพัดเข้ามาคุณก็ยังสามารถเห็นความจริงได้อย่างชัดเจน มองเห็นทางออกและสามารถตัดสินใจอย่างถูกต้องสมาธิไม่เพียงช่วยให้คุณสงบแต่ยังช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับพลังบวกและโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตที่มีสมาธิจึงไม่หลงทางไม่ตกอยู่ในความวิตกกังวลและสามารถรับมือกับเหตุการณ์ร้ายได้อย่างมั่นคง อีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่หลวงปู่ศิลาชี้แนะคือศรัทธาและความเพียรศรัทธาจะช่วยให้คุณมั่นคงและไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ที่ไม่ดีหรือความยากลำบากที่เกิดขึ้นรอบตัวความเพียรคือแรงผลักดันสำคัญที่จะทำให้คุณสร้างบุญและทำความดีอย่างต่อเนื่องแม้เคราะห์หนักเข้ามากล้ำกลายก็ไม่สามารถกลืนกินคุณได้ความศรัทธาและความเพียรจึงเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่คอยผลักดันชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จและความสงบ ดังนั้นหากคุณเริ่มปฏิบัติตามแนวทางของหลวงปู่ศิลาตั้งแต่การสร้างบุญการรักษาศีลการมีสมาธิและยึดมั่นในศรัทธาและความเพียรปลายปี 2568 จะไม่ใช่ช่วงเวลาที่น่ากลัวอีกต่อไปแต่จะกลายเป็นโอกาสทองในการพลิกชีวิตจากความทุกข์สู่ความรุ่งเรืองอย่างแท้จริง สุดท้ายและสำคัญที่สุดคือการให้อภัยและปล่อยวางหลวงปู่ศิลาเน้นย้ำว่าความโกรธความพยาบาทและความเกลียดชังเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้กรรมร้ายลุกโชนหากเราเก็บความโกรธไว้ในใจโดยไม่ให้อภัยคนอื่น หรือแม้แต่ตัวเราเองความทุกข์จะค่อยๆสะสม และย้อนกลับมาทำร้ายชีวิตของเราเองการให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้หรืออ่อนแอแต่เป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมดับเชื้อเพลิงแห่งความเกลียดชังการให้อภัยช่วยลดผลกรรมที่อาจเกิดขึ้นเปิดทางให้ใจสงบ และทำให้พลังบวกไหลเข้ามาในชีวิตได้อย่างอิสระ การปล่อยวางก็สำคัญไม่แพ้กันการเก็บอดีตความผิดหวังหรือความเจ็บปวดไว้ในใจเหมือนการแบกภาระหนักตลอดเวลาเมื่อลองปล่อยวางและยอมรับความจริงใจที่เกิดขึ้นเราจะเริ่มรู้สึกเบาสบายและเป็นอิสระทางจิตใจความสงบใจนี้คือพลังที่ช่วยป้องกันภัยและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตการให้อภัยและปล่อยวางเป็นเหมือนการสร้างเกราะป้องกันตัวเองจากเหตุการณ์ไม่คาดคิดและเป็นพื้นฐานของชีวิตที่มั่นคง หากคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตอย่านิ่งเฉยต่อความทุกข์หรือบทเรียนเก่าๆอีกต่อไปเริ่มสร้างบุญรักษาศีลฝึกสมาธิมีศรัทธาและให้อภัยตั้งแต่วันนี้การกระทำเหล่านี้จะช่วยเตรียมตัวให้คุณพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆปลายปีนี้จะไม่ใช่เวลาที่คุณต้องเผชิญกับบทเรียนรุนแรงหรือเคราะห์หนักแต่จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรุ่งเรืองโชคลาภและความสำเร็จทุกการกระทำของคุณวันนี้ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ล้วนเป็นการกำหนดชีวิตในวันพรุ่งนี้ เมื่อเรามองลึกลงไปในคำทำนายของหลวงปู่ศิลาจะเห็นได้ชัดว่าเคราะห์กรรมไม่ใช่สิ่งน่ากลัวหากเรามีเครื่องมือ และแนวทางในการป้องกันตัวเองอย่างถูกต้องสิ่งสำคัญที่สุดคือสมาธิศรัทธาและความเพียร สมาธิจะช่วยให้ใจของคุณสงบเหมือนน้ำในทะเลที่ไร้คลื่นเมื่อใจสงบคุณสามารถมองเห็นความจริงได้อย่างชัดเจน มองเห็นทางออกและตัดสินใจอย่างถูกต้องไม่หลงไปกับความโกรธความกลัวหรือความวิตกกังวล ศรัทธาคือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้คุณมั่นคงไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ร้ายและบทเรียนที่เข้ามาในชีวิตศรัทธาจะช่วยให้คุณไม่ยอมแพ้แม้สถานการณ์จะยากลำบากหรือท้าทายเพียงใด ความเพียรคือพลังที่ช่วยให้คุณลงมือทำความดีอย่างต่อเนื่องการทำดีอย่างสม่ำเสมอแม้เพียงเล็กน้อยจะสะสมเป็นพลังบวกมหาศาลที่ช่วยคุ้มครองชีวิตของคุณ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลจากการกระทำของเราเองทุกคำพูดทุกการกระทำแม้เพียงเล็กน้อยล้วนสะสมเป็นพลังบวกหรือลบที่กำหนดเส้นทางชีวิตของเราปลายปีนี้ จึงเป็นโอกาสทองที่จะสะท้อนสิ่งเหล่านี้และเลือกทิศทางใหม่ให้ชีวิต หากคุณละเลยไม่เริ่มต้นสร้างบุญปล่อยใจให้เต็มไปด้วยความโกรธความโลภหรือความหลงบทเรียนที่รุนแรงอาจเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวแต่หากคุณเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้เริ่มให้อภัยปล่อยวางสร้างบุญฝึกสมาธิและยึดมั่นในศรัทธาชีวิตของคุณจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นปลายปีนี้จะกลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบความรุ่งเรืองและโชคลาภที่คุณเองเป็นผู้กำหนด นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่สุดที่คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวเองจากความทุกข์ความยากลำบากหรือความไม่แน่นอนในชีวิตให้กลายเป็นความรุ่งเรืองและโชคลาภที่กำลังเข้ามาไม่ใช่เพียงแค่รอให้โชคชะตามอบสิ่งดีๆให้กับคุณแต่เป็นเวลาที่คุณต้องเริ่มสร้างเหตุใหม่ด้วยตัวเองเพื่อให้ผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณ การเริ่มต้นนั้นไม่จำเป็นต้องใหญ่โตคุณสามารถเริ่มจากสิ่งง่ายๆที่ทำได้ทุกวัน เช่น การทำบุญกุศลแม้เล็กน้อย การรักษาศีล และการทำสมาธิฝึกใจให้สงบมีศรัทธาและความเพียร ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะค่อยๆสะสมเป็นพลังบวก และเกราะคุ้มครองชีวิต ให้คุณผ่านพ้นความยากลำบากไปได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้อภัยและปล่อยวาง ความโกรธความพยาบาทและความเกลียดชังเปรียบเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้กรรมร้ายลุกโชน การให้อภัยไม่ใช่เพียงการอ่อนน้อมต่อผู้อื่น แต่เป็นการตัดวงจรของกรรมลดความทุกข์ในใจ และเปิดทางให้พลังบวกเข้ามาเมื่อคุณฝึกให้อภัย และปล่อยวางเป็นประจำบุญและพลังบวกจะคอยคุ้มครองคุณจากเหตุการณ์ไม่คาดคิด และช่วยให้ชีวิตมีความสงบมั่นคง และพร้อมรับโชคลาภ หลวงปู่ศิลาย้ำว่าปลายปี 2568 เป็นโอกาสสำคัญที่ชะตากำลังเปิดประตูให้คุณหากคุณฟังคำเตือนนี้ และลงมือปฏิบัติ จะไม่เพียงรอดพ้นจากเคราะห์แต่ยังสามารถรับโชคและความรุ่งเรืองที่กำลังมาอย่างไม่คาดคิดแต่หากคุณยังนิ่งเฉยรอให้เวลาผ่านไปโดยไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองบทเรียนร้ายแรงอาจเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวและคุณจะเสียโอกาสทองที่ควรใช้ปรับชีวิต ดังนั้นจงถามตัวเองอย่างจริงจังวันนี้คุณได้ทำความดีแล้ว หรือยังคุณได้ยิ้มให้ใครแล้ว หรือยังคุณได้ให้อภัยใครแล้ว หรือยัง หากคำตอบคือ ยัง ให้เริ่มต้นทันทีอย่าปล่อยให้ปลายปีมาถึงแล้วคุณเสียโอกาสครั้งสำคัญจงใช้ทุกลมหายใจเป็นโอกาสในการสร้างบุญปรับจิตใจ และเตรียมตัวให้พร้อมรับสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามา เพื่อยืนยันเจตนาของคุณคุณสามารถพิมพ์เลข1ในคอมเมนต์เพื่อประกาศตัวว่าคุณพร้อมแล้ว ที่จะไม่ปล่อยให้ชะตากำหนดชีวิต โดยไม่ลงมือทำนี่คือการประกาศตัวเองต่อจักรวาลว่าคุณเลือกที่จะเปลี่ยนชีวิตจากความทุกข์สู่ความรุ่งเรือง และพร้อมรับผลบุญที่จะคุ้มครองตัวคุณในช่วงปลายปีนี้ ในขณะที่ปลายปี 2568 กำลังใกล้เข้ามาคุณรู้สึกตัวหรือยังว่าชะตาชีวิตกำลังถูกกำหนดด้วยพลังบุญและกรรมที่คุณสร้างไว้หลวงปู่ศิลาเตือนอย่างชัดเจนว่าทุกการกระทำของคุณไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดล้วนสะสม และส่งผลต่อชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ปลายปีนี้เป็นช่วงเวลาที่แรงแห่งกรรมจะปรากฏชัดเจน ผู้ที่มีบุญเก่า และสร้างบุญใหม่อย่างต่อเนื่องจะได้รับผลดีอย่างโดดเด่นโชคลาภความสุข และความรุ่งเรืองจะเข้ามาอย่างไม่คาดคิด ในทางตรงกันข้ามผู้ที่สะสมบาปหรือไม่สร้างบุญจะเผชิญบทเรียนที่รุนแรง และหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่คือเวลาที่คุณต้องตระหนักรู้และลงมือปฏิบัติทันทีอย่าคิดว่ายังมีเวลาเหลือให้ผ่อนผัน เพราะทุกการนิ่งเฉยคือการเปิดทางให้กรรมร้ายเข้ามาในชีวิต การสร้างบุญแม้เพียงเล็กน้อยเช่นใส่บาตรข้าวหนึ่งคำช่วยเหลือผู้ยากไร้ยื่นมือให้ผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือแม้แต่พูดคำดีๆจะกลายเป็นพลังที่ปกป้องคุณจากความทุกข์และเป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิตของคุณในอนาคต สิ่งสำคัญอีกอย่างคือการรักษาศีล การละเว้นจากการทำบาปลดความโลภความโกรธและความหลงจะช่วยให้ใจมั่นคงไม่ตกอยู่ในวงจรกรรมซ้ำซ้อนศีลคือกรอบป้องกันตัวคุณจากเหตุการณ์ไม่คาดคิด และเป็นตัวชี้ทิศทางให้คุณไม่หลงทาง นอกจากนี้สมาธิและการภาวนาคือกุญแจสำคัญในการมองเห็นความจริง และตัดสินใจอย่างถูกต้องเมื่อใจสงบแม้พายุแห่งเคราะห์กรรมจะพัดเข้ามาคุณยังสามารถรักษาเหตุผลและเลือกหนทางรอดได้สมาธิเปรียบเสมือนแสงสว่างในความมืดและเป็นเกราะป้องกันจิตใจจากผลกรรมที่อาจเข้ามา หลวงปู่ศิลาเน้นย้ำอีกครั้งว่าศรัทธาและความเพียรคือพลังสำคัญที่จะปกป้องคุณจากเคราะห์หนักศรัทธาทำให้คุณไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ร้ายความเพียรทำให้คุณลงมือสร้างบุญและทำความดีต่อเนื่องแม้เคราะห์จะหนักก็ไม่สามารถกลืนกินคุณได้และการให้อภัยคือการดับเชื้อเพลิงแห่งความโกรธลดผลกรรมและเปิดทางให้ความสงบเข้ามาในชีวิต อย่าปล่อยให้ปลายปีมาถึงโดยคุณยังนิ่งเฉยนี่คือโอกาสทองในการเปลี่ยนชีวิตจากความทุกข์สู่ความรุ่งเรืองทุกลมหายใจที่คุณมีคือโอกาสในการสร้างบุญและปรับจิตใจให้พร้อมรับสิ่งดีอย่าปล่อยให้กรรมเก่ากำหนดชีวิตคุณโดยไม่ทำอะไรตั้งแต่วันนี้ลงมือทำความดีรักษาศีลฝึกสมาธิมีศรัทธาและให้อภัยเพื่อเปลี่ยนชะตา คำทำนายของหลวงปู่ศิลาเตือนให้เราตระหนักว่าชีวิตถูกกำหนดด้วยบุญและกรรมทุกการกระทำไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่จะสะสม และส่งผลต่อชะตาชีวิตของเราปลายปี 2568 จะเป็นช่วงเวลาที่แรงแห่งกรรมปรากฏชัดผู้ที่มีบุญเก่าและบุญใหม่ จะได้รับโชคลาภความรุ่งเรืองและความสำเร็จส่วนผู้ที่สะสมบาปหรือไม่สร้างบุญจะเผชิญบทเรียนหรือความทุกข์รุนแรง เพื่อป้องกันเคราะห์และรับโชคหลวงปู่ศิลาสอนให้ปฏิบัติดังนี้ สร้างบุญกุศลทำความดีแม้เล็กน้อยเช่นช่วยเหลือผู้ยากไร้ รักษาศีลหลีกเลี่ยงการทำบาปลดผลกรรมร้าย สมาธิและการภาวนาทำให้ใจสงบมองเห็นความจริงและเลือกทางรอดได้ ศรัทธาและความเพียรเป็นพลังป้องกันตัวเองจากเคราะห์ การให้อภัยและปล่อยวางลดความโกรธและดับเชื้อเพลิงแห่งกรรม ปลายปีนี้คือโอกาสทองในการเปลี่ยนชีวิตจากความทุกข์สู่ความรุ่งเรืองทุกลมหายใจคือโอกาสในการสร้างบุญและปรับจิตใจหากคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนชะตาและรับพลังบวกอย่ารอช้าเริ่มปฏิบัติตั้งแต่วันนี้ หากคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตและรับคำเตือนนี้อย่างจริงจังพิมพ์เลข 3 ในคอมเมนต์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับคำสอนและแรงบันดาลใจเพิ่มเติมที่จะช่วยให้คุณก้าวสู่ความรุ่งเรืองอย่างมั่นคง